สตาร์ทีม นักรบลับจ้าง ตอน ปฏิบัติการไนติงเกลสิ้นเสียงร้อง เรื่องจริงที่ถูกลืม ปฏิบัติการกู้ชีพที่อันตรายที่สุดในสงครามเวียดนาม และหน่วยรบพิเศษไทยที่ไม่มีใครรู้จัก สวัสดีครับ ชาว ThaiMyth ทุกท่าน แอดเองครับ เคยคิดไหมครับว่าประวัติศาสตร์จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ถูกจารึกด้วยหมึกเสมอไปสำหรับแอดแล้วนะ บางครั้งประวัติศาสตร์มันถูกเขียนด้วยรอยเท้าในโคลน ด้วยเสียงกระซิบในสายลม และถูกลบเลือนไปพร้อมกับสายฝนในป่าดงดิบ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ของสงครามลับ ที่ซึ่งวีรกรรมและการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถูกกลืนหายไปในความเงียบ และเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ แอดบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่โคตรสุดยอดและถูกนำไปสร้างเป็นหนังด้วย นั่นคือ Bat ยี่สิบเอ็ด Bravo เรื่องจริงของภารกิจนี้เกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ครับ ท่ามกลางสมรภูมิที่เดือดที่สุดของสงครามที่เรียกว่าการรุกใหญ่ช่วงอีสเตอร์ ตอนนั้นกองทัพเวียดนามเหนือบุกข้ามเขตปลอดทหาร ดี เอ็ม แซด เข้ามาในเวียดนามใต้แบบเต็มอัตราศึกเลย แล้วเรื่องก็เกิดเมื่อเครื่องบินสอดแนมอิเล็กทรอนิกส์ลำหนึ่ง ถูกยิงตกกลางวงล้อมทหารเป็นหมื่นๆนาย นักบินที่รอดมาได้คนเดียวคือนาวาอากาศโท ที่ในหัวของเขามีความลับสุดยอดเกี่ยวกับระบบต่อต้านขีปนาวุธของสหรัฐทั้งหมด ฟังแค่นี้ก็บ้าแล้วใช่ไหมครับ ทุ่มทุกอย่างเพื่อช่วยคนคนเดียวท่ามกลางการป้องกันทางอากาศที่หนาแน่นที่สุดในโลกณเวลานั้น สหรัฐต้องเสียสละชีวิตทหารไป สิบเอ็ด นาย พร้อมเครื่องบินอีกหลายลำ เพื่อจะดึงชายคนนี้ออกมาให้ได้ เรื่องจริงครั้งนั้นจบลงด้วยวีรกรรมของหน่วยซีลส์ที่โลกต้องสะดุดี แต่นี่แหละครับคือจุดที่แอดอยากจะชวนชาว ThaiMyth มาคิดตาม เรื่องจริงมันจบแบบนั้น แต่ในโลกคู่ขนานของเราล่ะ จะเป็นยังไงถ้า ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้นี้ ถูกส่งต่อมาถึงมือของหน่วยรบพิเศษลับของไทยที่มีรหัสเรียกขานว่าสตาร์ทีม พวกเขาคือกลุ่มนักรบที่ไม่มีชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ ไม่มีเหรียญกล้าหาญประดับอก สำหรับแอดแล้วนะ พวกเขาคือภาพสะท้อนของปรัชญาปิดทองหลังพระที่แท้จริง ทหารที่สู้และตายเพื่อชาติโดยไม่หวังแม้แต่ให้ใครจดจำชื่อ สิ่งเดียวที่พวกเขามีคือ ภารกิจ พี่น้องร่วมทีม และสัญชาตญาณที่จะต้องเอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้เท่านั้น นี่คือ ปฏิบัติการไนติงเกลสิ้นเสียงร้อง เรื่องราวของพวกเขาถูกลบเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์ และวันนี้ที่ช่อง ThaiMyth แอดและชาว ThaiMyth ทุกคนนี่แหละครับ จะเป็นผู้จารึกเรื่องราวของพวกเขาขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
ภาคที่หนึ่ง ปีกเหล็กกลางเพลิงนรก Iron Wings in the Inferno บทที่หนึ่ง กรงเล็บพยัคฆ์ Tiger's Claw เมษายน พศ สองห้าหนึ่งห้า หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ฐานทัพอากาศอุดรธานี ประเทศไทย ประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกจารึกด้วยหมึกเสมอไป บางครั้งมันถูกเขียนด้วยรอยเท้าในโคลน ด้วยเสียงกระซิบในสายลม และถูกลบเลือนไปพร้อมกับสายฝนในป่าดงดิบ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ของสงครามลับ ที่ซึ่งวีรกรรมและการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถูกกลืนหายไปในความเงียบ ไอร้อนระอุของเดือนเมษายนลอยตัวขึ้นจากพื้นคอนกรีตของลานบิน มันบิดเบือนทิวทัศน์เบื้องหน้า ให้สั่นไหวราวกับภาพวาดสีน้ำมันที่ยังไม่แห้ง กลิ่นน้ำมันเครื่องบินเจ็ตที่ผสมปนเปกับกลิ่นดินปืนจางๆ และกลิ่นดินสอพองที่ลอยตามลมมา คือกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ ในช่วงเทศกาลสงคราม เออ สงกรานต์ เสียงเพลง Run Through the Jungle ของวง Creedence Clearwater Revival ลอยแผ่วๆมาจากวิทยุในรถจี๊ปคันหนึ่ง เป็นเหมือนซาวด์แทร็กประจำยุคสมัย ที่ตัดกับภาพนอกรั้วฐานทัพ ที่ซึ่งความตึงเครียดของสงคราม ถูกชะล้างออกไปชั่วคราว ด้วยสายน้ำแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่ไทย เสียงกำรามของเครื่องยนต์ เจ เจ็ดห้า กลบเสียงเพลง และเสียงอื่นใดจนหมดสิ้น ช่างเครื่องหนุ่มชาวอุดรคนหนึ่ง เงยหน้าขึ้นจากงานในมือ เช็ดเหงื่อที่หน้าผาก พลางมองตามเครื่องบินรบมะกันที่ทะยานขึ้นฟ้าด้วยแววตาที่ซับซ้อน แอดนึกภาพตามเลยครับ ในใจของหนุ่มคนนั้น อาจจะไม่ได้คิดเรื่องยุทธศาสตร์สงครามอะไรเลย เขาอาจจะแค่คิดถึงแกงหน่อไม้ฝีมือแม่ที่บ้าน หรือเสียงหัวเราะของน้องสาวตอนโดนสาดน้ำเมื่อปีก่อน แล้วความคิดนั้นก็ถูกกลบไปด้วยเสียงคำรามของภารกิจที่ไม่วันสิ้นสุด แต่ในห้องบรรยายสรุปใต้ดินที่เย็นเฉียบด้วยเครื่องปรับอากาศ กำแพงหนาของมันได้ปิดกั้นทั้งความร้อนและเสียงแห่งการเฉลิมฉลองภายนอกจนหมดสิ้น เหลือเพียงความเงียบและกลิ่นกาแฟที่ไหม้ทางก้นหม้อ แสงจากเครื่องฉายสไลด์ส่องกระทบภาพจอ คลัสเตอร์แซม อัลฟาทรีสุภาพบุรุษ เสียงของนายทหารข่าวกรองหนุ่มดังขึ้น รูปแบบการวางกำลังมันไม่ใช่ฝีมือทหารช่างทั่วไปแน่นอน ภาพสไลด์เปลี่ยนไป เป็นภาพถ่ายของพันเอกอเล็กซี โรมานอฟ โซคอล มีรายงานชิ้นหนึ่งจากสายข่าวของเราบอกว่า โซคอลมีปรัชญาการทำงานอย่างหนึ่ง เขาชอบเปิดช่องโหว่เล็กๆ ที่ดูเหมือนเป็นความผิดพลาดไว้ในแผนเสมอ เพื่อล่อให้เหยื่อที่มั่นใจตัวเองเกินไป เดินเข้ามาติดกับด้วยความเต็มใจ เขาไม่ได้ทำลายเป้าหมาย แต่เขาชอบทำลายความมั่นใจของศัตรู นาวาอากาศตรี แจ็ค จอห์นนี่ คัลลาแฮน เอนหลังพิงเก้าอี้
เพียงเสี้ยววินาที คาลาแฮนไม่ได้อยู่ในห้องประชุมที่เย็นเฉียบอีกต่อไป แต่เขากลับไปอยู่กลางลูกไฟบนท้องฟ้า กลิ่นเคโรซีนที่ไหม้จนแสบจมูก เสียงสุดท้ายของริกกี้ เพื่อนรักของเขาที่ขาดห้วง และเต็มไปด้วยเสียงซ่านในวิทยุ เขากระพริบตาครั้งหนึ่ง ภาพทั้งหมดก็หายไป ผมขอค้านครับผู้การ คาลาแฮนพูดแทรกขึ้นมาทันที การบินตามตำราคือการเดินเข้าไปหาโซคอล แล้วบอกให้เขายิงเรา ผมกับนายอิงเกนสองจะใช้ร่องเขาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นช่องทางแทรกซึม บินต่ำๆกว่าสันเขา นั่นมันภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆ จอนนี่ ผู้การสวนกลับ ฟังนะ ในขณะที่คนทั้งประเทศข้างนอกนั่นกำลังเล่นปืนฉีดน้ำกัน เรากำลังรับมือกับขีปนาวุธของจริง นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นสนุก โซคอลจะคาดหวังให้เรากลัวปืนต่อสู้อากาศยานครับ คาลาแฮนยินขึ้น ดวงตาของเขาจ้องตรงไปที่ผู้การ เขาจะคาดหวังให้เราบินสูง ซึ่งเป็นระยะสังหารของ เอส เอ สอง ของเขาพอดี วิธีเดียวที่จะชนะเกมของนักวางแผน คือการทำในสิ่งที่เขาไม่ได้เขียนเอาไว้ในตำรา ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง นาวาอากาศตรีมิลเลอร์ ปีกคู่ใจของเขาพูดเรียบๆ ผมบินกับไนติงเกลหนึ่งครับ ผู้การ คำพูดสั้นๆนั้นคือการตัดสินใจชี้ขาด อากาศร้อนและเสียงจอแจข้างนอกปะทะใบหน้าทันทีที่ประตูห้องประชุมเปิดออกมา เสียงเพลงโซลฟังสักเพลงดังกระหึ่มมาจากคลับของเหล่าทหารชั้นประทวน แข่งกับเสียงเพลงลูกทุ่งที่ลอยข้ามรั้วมาจากในเมือง ตันกับความเงียบระหว่างชายสองคนที่เดินเคียงข้างกันไปยังโรงเก็บเครื่องบิน จอนนี่ อย่าให้ความแค้นมาบังตานะ มิลเลอร์พูดเบาๆ จอนนี่สับสนเชนะ ไม่ใช่มันแค้นมิลเลอร์ แต่มันคือบทเรียน เขายิ้มมุมปาก ก่อนจะเดินไปที่ใต้ปีกเครื่อง F หนึ่งศูนย์ห้า จี ของตน แล้วใช้มือในถุงมือหนังตับเข้าไปที่ลำตัวเย็นเฉียบของจรวด เอ จี เอ็ม เจ็ดสิบแปด Standard เอ อาร์ เอ็ม สองครั้ง
มันไม่ใช่การตับเพื่อตรวจสอบ แต่เป็นการตับเพื่อระบายอารมณ์ที่อัดอั้นอยู่ข้างใน ไปทำงานกันเถอะ เบื้องหน้าของพวกเขาคืออสูรเหล็กสองตัว ที่กำลังจะออกไปล่าเหยื่อ ทั้งคู่แยกย้ายกันปีนขึ้นห้องนักบินที่คุ้นเคย หลังคาห้องนักบินแคนโนปีเลื่อนลงมาปิดตัดขาดพวกเขาออกจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง เสียงเพลงโซฟังซักเพลงดังกระหึ่มมาจากคลับของเหล่าทหารชั้นประทวน แข่งกับเสียงเพลงลูกทุ่งที่ลอยข้ามรั้วมาจากในเมือง ตัดกับความเงียบระหว่างชายสองคนที่เดินเคียงข้างกันไปยังโรงเก็บเครื่องบิน เสียงเครื่องยนต์ เจ เจ็ดสิบห้า เริ่มดังขึ้น
คาลาแฮนดันคันเร่งไปข้างหน้าสุด Nightingale หนึ่ง Afterburner เปลวไฟสีน้ำเงินพุ่งออกจากท้ายเครื่อง F หนึ่งศูนย์ห้า จี ผลักร่างของอสูรเหล็กให้พุ่งไปข้างหน้า ขณะที่เครื่องบินกำลังเคลื่อนตัวสู่รันเวย์ คาลาแฮนเหลือบไปเห็นภาพสุดท้ายที่ขอบทางวิ่ง แอ่งน้ำสงกรานต์ที่เจิงนองอยู่บนพื้นหญ้าจากการเล่นสาดน้ำของเด็กกลุ่มหนึ่ง ที่เพิ่งวิ่งหนีไป ลมร้อนมหาศาลจากเครื่องยนต์ไอพ่นของเขา พัดผ่านแอ่งน้ำนั้นทำให้หยดน้ำแห่งความสุข สาดกระเซ็นขึ้นไปในอากาศ และสลายตัวเป็นไอน้ำทันทีที่สัมผัสกับความร้อนของลำตัวเครื่องบิน ภาพหยดน้ำที่ระเหยหายไปในพริบตา ติดอยู่ในใจของเขา แล้วเครื่องบินรบสองลำก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าสีครามของเมืองไทย มันไต่ระดับอย่างรวดเร็ว หักเลี้ยวอย่างสง่างาม และมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก สู่ผืนฟ้าที่ไม่มีคำว่าปราณีรออยู่เบื้องหน้า บทที่ สอง กับดักของเหยี่ยว The Halcon Trap ยอดไม้สีเขียวของป่าดงดิบในลาว กลายเป็นเส้นสายพร่ามัวอยู่เบื้องล่าง มันคือทะเลสีเขียวสุดลูกหูลูกตาที่ถูกแทรกด้วยแนวเขาหินปูน หรือคาส ที่สูงชันและมีรูปร่างแปลกตาเหมือนกระดูกสันหลังของโลก เครื่องบินรบ F หนึ่งศูนย์ห้า จี บินต่ำเรียไปตามสันเขาและหุบเหว ลอดผ่านช่องเขาที่คับแคบ จนคาลาแฮนรู้สึกเหมือนจะเอื้อมมือไปสัมผัสไอหมอกที่เกาะอยู่ตามหน้าผาได้ ในห้องนักบินที่คับแคบและร้อนอบอ้าว นาวาอากาศตรีแจ็ค จอห์นนี่ คาลาแฮน เป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องจักรสงครามลำนี้ ท่ามกลางแสงไฟสีแดงและสีเขียวสลัวสลัวของมาตรวัดต่างๆ กลิ่นอับของเบาะนั่งผสมกับกลิ่นเบกิไลท์อุ่นๆ จากแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ คือกลิ่นประจำตัวของที่ทำงานแห่งนี้ นี่คือโลกของเหล่า Wild Weasel ภารกิจของวีรบุรุษและคนบ้าในคนคนเดียวกัน กำลังเข้าสู่หุบเขาปากเสือ เสียงของมิลเลอร์ดังผ่านวิทยุที่แทรกด้วยเสียงซ่า เตรียมรับการต้อนรับ ทันใดนั้น โดยไม่มีสัญญาณเตือนใด ๆ กระสุนสองวิถีสีเขียวแดงก็พุ่งเป็นสายขึ้นจากยอดไม้ทั้งสองฝั่งของหุบเขา ราวกับเขี้ยวของอสูรกาย เอเอเอ Break left break left มิลเลอร์ตะโกน คาลาแฮนหักเครื่อง F หนึ่งศูนย์ห้า G หลบอย่างรุนแรง จนแรง G กระชากล่าง เสียงโลหะกระทบลำตัวเครื่องดังขึ้นเป็นระยะ มันคือด่านต้อนรับที่โซคอเตรียมไว้ให้ เมื่อพ้นหุบเขามรณะ เสียงที่น่ารังเกียจที่สุดในโลกก็กรีดร้องขึ้นในหูฟังของเขา บีบ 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 บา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  สัญลักษณ์แฟนซองปรากฏขึ้นบนหน้าจอ R H A W มันคือดวงตาและหูอิเล็กทรอนิกส์ของพญาอินทรีติดกับดาวคาลาแฮนพึมพำกับตัวเอง เขาล็อกเป้าจรวด เอ จี เอ็ม เจ็ดสิบแปด แล้วตะโกนรหัสสังหาร แมกนัม รหัสสั้นๆที่แปลว่าข้าศึกได้รับของขวัญจากข้าแล้ว จรวดพุ่งทะยานออกไป และไม่กี่วินาทีต่อมา แสงวาบสีอุ้มก็ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า เป้าหมายถูกทำลาย ยืนยัน มิลเลอร์รายงาน แต่แล้วหน้าจอ R S A W ของเขาสว่างวาบขึ้นมาเหมือนต้นคริสต์มาส สัญลักษณ์ S A สอง ปรากฏขึ้นพร้อมกัน ห้า จุด และสัญลักษณ์ไม่ทาบชนิดก็กระพริบขึ้นเพียงเสี้ยววินาที กับดัก มันเป็นกับดัก เขาตะโกน สายเกินไปแล้ว จากผืนป่าเบื้องล่างเส้นควันสีขาวของจรวด S A สอง guideline เสาโทรศัพท์แห่งความตาย พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และมันคือการยิงแบบ Ripple Fire ที่โซคอเป็นคนสั่งเอง จรวดลูกแรกถูกยิงออกมาเพื่อบังคับให้คาลาแฮนต้องหักหลบอย่างรุนแรง และเมื่อเขาอยู่ในสภาพที่เปราะบางที่สุด จรวดลูกที่สองที่ตามมาติดๆก็จะเข้าถึงตัวพอดี
ตัดภาพไปที่ศูนย์บัญชาการของโซคอ มันไม่ใช่ห้องไฮเทค แต่เป็นรถบังคับการเคลื่อนที่ของโซเวียต ที่อับและร้อนซ่อนตัวอยู่ใต้ตะข่ายพรางอย่างหนาแน่น แสงสีเขียวจากจอเรดาร์แบบอนาล็อก สะท้อนบนใบหน้าที่เรียบเฉยของพันเอกวรุนอฟ กลิ่นชาดำรัสเซียรสเข้มลอยคละคลุ้ง เขามองจุดสีแดงสองจุดบนจอที่กำลังบินวนอย่างสับสน เขาไม่จำเป็นต้องตะโกนสั่งการ เขาเพียงพยักหน้าเล็กน้อยให้กับนายทหารเวียดนามเหนือที่นั่งอยู่ข้างๆ แล้วพูดด้วยภาษารัสเซียเรียบๆว่า ดาวีอีก บทขยี้มันซะ มิก มิก at your six high มิลเลอร์คำรามเตือน เครื่องบินขับไล่มิก พุ่งลงมาจากก้อนเมฆ มันยิงจรวดความร้อน เอ เอ ทู เอ เต้าออกมาทันที ฉันจะจัดการมันเอง นายจัดการแซมไป
มิลเลอร์ตะโกน เสียงของเขาอู้อี้และขาดห้วงจากแรงจีมหาศาล ผสมกับเสียงลมหายใจที่หอบหนักผ่านหน้ากากออกซิเจน มิลเลอร์ปล่อย flare ร้อน ล่อจรวดแอตโตให้พลาดเป้า แต่นักบินมิก ยี่สิบเอ็ด หักเลี้ยวอย่างรวดเร็ว แล้วตั้งลำพุ่งตรงเข้าหาเครื่อง เอฟ ซี อี ของมิลเลอร์แบบ lob to lob ไอ้บ้าเอ้ย มิลเลอร์สบถเขาทำสิ่งเดียวกัน เครื่องบินรบสองลำเล่นเกมวัดใจที่ความเร็วเหนือเสียง ปืนใหญ่อากาศของทั้งสองฝ่าย เริ่มพ่นกระสุนสองวิถีใส่กันเป็นทางยาว และในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนชนกัน ทั้งคู่ก็หักเครื่องหลบออกจากกันอย่างรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันคาลาแฮนต้องอยู่โดยลำพัง เขาอยู่ในเครื่องสัตว์ หรือเจ้าอ้วนหนักที่เป็นรถบรรทุกระเบิดความเร็วสูง ไม่ใช่นักสู้ที่คล่องแคล่วว่องไว การหลบหลีกจรวดในเครื่องบินลำนี้ เปรียบเสมือนการเต้นบัลเล่ต์ด้วยรองเท้าคอมแบท เขาหักเลี้ยวอย่างรุนแรงจนปีกแทบฉีก จรวด เอส เอ ทู ลูกแรกพุ่งผ่านไปอย่างเฉียดฉิว เขารอด แต่จรวดลูกที่สองกำลังตามมา เขาช้าไปเสี้ยววินาที ตูม
จรวด เอส เอ สอง ระเบิดออกห่างไปไม่กี่เมตร สะเก็ดเหล็กร้อนแรงหลายพันชิ้น สาดเข้าใส่ปีกขวา เหมือนลูกซองขนาดมหึมา เครื่อง F หนึ่งศูนย์ ห้า จี ไม่ได้ระเบิดทันที แต่มันเหมือนอสูรเหล็กที่ถูกแทงทะลุปอด มันเสียการควบคุมและเข้าสู่ภาวะ flat spin หมุนควงสว่านอย่างบ้าคลั่งลงสู่พื้นดิน ในห้องนักบิน สัญญาณเตือนภัยทุกตัวดังกรีดร้องพร้อมกัน แผงหน้าปัดสว่างวาบเหมือนไฟไหม้ กลิ่นเบกิไลท์ที่เคยอุ่นๆ ตอนนี้กลายเป็นกลิ่นไหม้ที่แสบจมูก คาลาแฮนต่อสู้กับคันบังคับที่ตายด้าน พยายามดึงเครื่องที่กำลังจะกลายเป็นโลงศพของเขาให้เชิดหัวขึ้น แต่ไร้ผล Mayday! Mayday! Nightingale One is hit! I'm hit! เขาตะโกน จอห์นนี่ เสียงของมิลเลอร์ตะโกนกลับมาด้วยความตื่นตระหนก เครื่องตายแล้ว มันจบแล้ว คาลาแฮนพูดกับตัวเอง เขายื่นมือที่สั่นเทาไปที่คันโยกดีดตัวสีเหลืองดำ Nightingale One is going down! Punching out! เขาตะโกนเป็นครั้งสุดท้าย แล้วดึงคันโยก ภาพ slow motion จากมุมมองของมิลเลอร์ เขาเห็นหลังคาห้องนักบินของเพื่อนที่ถูกสลัดออกไป ตามด้วยเก้าอี้ที่ดีดตัวคาลาแฮนออกมาท่ามกลางเปลวเพลิง และเพียงเสี้ยววินาทีต่อมา เครื่องบิน F หนึ่งศูนย์ ห้า จี Thunderchief ที่กำลังหมุนควงอย่างไร้การควบคุม ก็ระเบิดกลางอากาศกลายเป็นลูกไฟขนาดมหึมา ร่มชูชีพของคาลาแฮนกระตุกกางออก จอนนี่ มิลเลอร์กรีดร้องออกมาสุดเสียงผ่านช่องวิทยุที่เต็มไปด้วยเสียงซ่า ความเป็นมืออาชีพทั้งหมดหายไป เหลือเพียงเสียงของชายหนุ่มที่กำลังมองดูเพื่อนรักร่วงหล่นลงไปสู่ใจกลางของพื้นที่สังหาร สู่กับดักของพญาเหยี่ยวที่อ้าแขนรออยู่เบื้องล่าง
บทที่ สาม ประตูนรก Gates of Hell แรงกระชากจากการดีดตัวทำให้สติของคาลาแฮนดับวูบไปชั่วขณะ เขารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อแรงกระตุกของร่มชูชีพที่กางออกเกือบทำให้ไหล่หลุด ความเงียบหลังเสียงระเบิดนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงใด ๆ มันคือความเงียบที่ไม่ได้ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยเสียงของป่าดงดิบ เสียงหรีดริงเรไรที่ดังระงม เสียงนกที่ไม่รู้จักร้องเตือนภัย และความรู้สึกเย็นเยียบที่สันหลัง ว่ากำลังถูกจับจ้องจากสายตาที่มองไม่เห็น การลงพื้นนั้นปราศจากความนุ่มนวล ร่างของเขากระแทกเข้ากับกิ่งไม้หนาทึบ ก่อนจะร่วงลงสู่พื้นดินที่ชื้นแฉะ และเต็มไปด้วยใบไม้เน่าเปื่อย กลิ่นดินและเชื้อราคลุ้งขึ้นมาจนแทบสำลัก ความเจ็บปวดแหลมแล่นขึ้นมาจากข้อเท้าซ้าย มันหักผิดรูปอย่างชัดเจน แต่การฝึกฝนหลายพันชั่วโมงได้เข้าควบคุมร่างกายที่บอบช้ำของเขาโดยอัตโนมัติ ท่ามกลางความเจ็บปวด เขาปลดสายร่มชูชีพ ชักปืนพกเขา หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ออกมา และคลานหาที่กำบังหลังรากไม้ใหญ่ ก่อนจะทำสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาหยิบวิทยุเอาตัวรอด เอ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ซี หกสิบสี่ ออกมาจากชุดบิน กดสวิตช์สัญญาณฉุกเฉิน เสียงบีบบีบบีบที่ดังเป็นจังหวะ คือเสียงแห่งความหวังเดียวที่เขามีท่ามกลางป่าที่พร้อมจะกลืนกินทุกชีวิต
ศูนย์ประสานงานกู้ภัยร่วม ฐานทัพอากาศ นครพนม เอ็น เค พี เสียงสัญญาณฉุกเฉินของคาลาแฮนปรากฏขึ้นบนจอเรดาร์แทบจะในทันที เสียงสัญญาณไซเรนดังกังวานไปทั่วฐานทัพ ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่การรบ หรือ CSAR Combat Search and Rescue ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มันไม่ใช่งานของทหารทั่วไป แต่เป็นภารกิจของคนกลุ่มพิเศษ ที่ถูกฝึกมาให้บินฝ่าประตูนรก เพื่อดึงพี่น้องของตนกลับบ้าน Get Sandy Airborne Now ที่ลานจอดเทรน นักบินสองนายในวัย สี่สิบ กว่า วิ่งตรงไปยังเครื่องบินใบพัดรุ่นคุณปู่ของพวกเขา A-1 Skyraider พวกเขาคือหน่วยแซนดี้ นักบินรุ่นเก่าที่สุขุมและแม่นยำที่สุดในสนามรบ ห่างออกไป อสุรกายสีเขียวมะกอก เอช เอส ห้าสิบสาม Super Jolly Green Giant เริ่มหมุนใบพัดหลักขนาดมหึมา ภายในลำตัว เครื่องหน่วยพลร่มกู้ภัยหรือ พี เจ Para Rescue Jumpers กำลังตรวจสอบอุปกรณ์ พวกเขาทำงานภายใต้ปรัชญาเพียงหนึ่งเดียวที่ติดอยู่บนเครื่องแบบ That Others May Live เพื่อผู้อื่นจะได้มีชีวิตรอด Nightingale One ที่นี่ Sandy One ได้ยินไหม ตอบด้วย เสียงที่ดังผ่านวิทยุของคาลาแฮนเหมือนเสียงจากสวรรค์ Copy Sandy One ดีใจที่ได้ยินเสียงคุณ ใจเย็นไว้ไนติงเกล เรากำลังจะเข้าไปรับ ตอนนี้เราจะเริ่มทำความสะอาดบ้านให้ก่อน เครื่องบิน A-1 Skyraider สองลำบินวนอยู่บนยอดไม้ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การโจมตีฝ่ายเดียว จากพื้นป่าเบื้องล่าง กระสุนสองวิถีจากปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ถูกยิงสวนขึ้นมาเป็นสาย แซนดี้ทูโดนยิงที่ปีกแต่ยังบินได้ นักบินรายงานอย่างสุขุม เขาหักเครื่องสกายเรเดอร์ที่หนักอึ้งหลบหลีกม่านกระสุน ราวกับกำลังเต้นรำกับมัจจุราช ก่อนจะวนกลับไปยิงจรวดซูนี่เข้าถล่มตำแหน่งที่ตั้งของปืนเหล่านั้นอย่างแม่นยำ เสียงคำรามของเครื่องยนต์และปืนใหญ่ดังกึกก้องไปทั่วหุบเขา
Jolly Green เคลียร์ให้เข้าได้ แซนดี้วันรายงานหลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด คาลาแฮนได้ยินเสียงใบพัดหนักๆใกล้เข้ามา เขาเงยหน้าขึ้นและเห็นภาพที่น่าทึ่งที่สุด เฮลิคอปเตอร์ เอช เอส ห้าสิบสาม ขนาดมหึมา ลอยตัวอยู่บนยอดไม้ พลปืนสองข้างประตู ระดมยิงปืนมินิกันลงสู่พื้นป่าเบื้องล่าง ความหวังของเขากลับมาเปี่ยมล้น เขารอดแล้ว แต่แล้วนักบินแซนดี้วันที่บินคุ้มกันอยู่ด้านบนก็เห็นมันเป็นคนแรก ตาข่ายพรางที่ถูกสลัดออก เผยให้เห็นยานเกราะสี่ลำกล้องที่ไม่ควรจะอยู่ในป่าแบบนี้ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตระหนกที่มาจากประสบการณ์ล้วนๆ พระเจ้า จอลลี่ ถอยออกมา ถอยออกมาเดี๋ยวนี้ นั่นมันชิลก้า ZSU สองสามสี่ Shilka เสียงเตือนของเขามาพร้อมกับธารอัคคีที่พุ่งขึ้นจากพื้นดินสู่ท้องฟ้า มันคือเสียงคำรามที่ต่อเนื่องราวกับเลื่อยไฟฟ้าขนาดมหึมา กระสุนสองวิถีสีแดงพุ่งเป็นสายหนาทึบเข้าใส่เครื่อง A-1 Skyraider ของแซนดี้ทูที่กำลังบินวนอยู่ เครื่องบินใบพัดที่แข็งแกร่งราวกับรถถังบินได้ ไม่มีโอกาสแม้แต่จะหักหลบ กระสุนระเบิดแรงสูงฉีกกระชากปีกข้างหนึ่งของมันจนขาดวิ่น ลำตัวเครื่องถูกเจาะเป็นรูพรุนเหมือนกระดาษ และในเสี้ยววินาทีต่อมา มันก็ระเบิดกลางอากาศ กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ลุกไหม้ล่นรนสู่ทะเลสีเขียวเบื้องล่าง ท่านอัคคีนั้นหันมาหาเฮลิคอปเตอร์ เอส เอส ห้าสิบสาม ทันที หลบเร็ว ถอยออกมา
นักบินจอลลี่กรีนพยายามดึงเครื่องขึ้นอย่างสุดกำลัง แต่กระสุนหลายนัดก็เจาะเข้าที่ลำตัวเครื่องและห้องนักบิน สัญญาณเตือนภัยดังลั่นห้องโดยสารพลปืนท้ายเครื่องทรุดลงกับพื้นจมกองเลือด เราถูกยิง ระบบไฮดรอลิกรั่ว ต้องกลับฐาน ต้องกลับฐานเดี๋ยวนี้ นักบินผู้ช่วยตะโกน
นักบินจอลลี่กรีนกัดฟันแน่นจนกรามสั่น เขามองดูจุดสัญญาณของคาลาแฮนบนจอเรดาร์ แล้วมองดูแผงหน้าปัดที่แดงฉานไปด้วยไฟเตือน เขามีเวลาตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที ระหว่างการช่วยชีวิตคนหนึ่งคน กับการสูญเสียลูกเรือทั้งหมดของเขา Abort Abort เขาตะโกนผ่านวิทยุด้วยเสียงที่แตกพร่า We are R T B I repeat, Jolly Green is R T B ยกเลิก ยกเลิก เรากำลังกลับฐาน ขอย้ำ Jolly Green กำลังกลับฐาน บนพื้นดิน คาลาแฮนมองดูเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่เสียหายหนัก ค่อยๆ บินจากไปอย่างทุลักทุเลด้วยความไม่เชื่อสายตา เสียงใบพัดที่เคยเป็นเหมือนเสียงแห่งความหวังค่อยๆ จางหายไป จนในที่สุดก็เหลือแต่เพียงความเงียบของป่าดงดิบ เสียงลม และเสียงฮัมเบาๆ ที่น่าขนลุกของจานเรดาร์ของเจ้าชิวก้าที่ยังคงหมุนส่ายหาเหยื่อรายต่อไปอยู่เบื้องล่าง ความหวังทั้งหมดของเขาได้มอดดับลงแล้ว ประตูนรกได้ปิดตายสนิท และเขาก็ถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพังในความมืด
ความหวังสุดท้ายบินจากไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบของป่าดงดิบ และเสียงฮัมของอสูรกายเหล็กที่ยังคงหมุนส่ายหาเหยื่ออยู่เบื้องล่าง นี่คือจุดที่ต่ำที่สุด นี่คือความสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์แบบครับชาว ThaiMyth ภาพที่น่าสะเทือนใจนี้คือบทสรุปของสิ่งที่เรียกว่า C S A R Combat Search and Rescue ในสมรภูมิที่ศัตรูเตรียมพร้อมมาอย่างดี สิ่งที่ทำให้ภารกิจกู้ภัยครั้งนี้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ก็คือการปรากฏตัวของเจ้าอสูรกายเหล็ก Z U S ยี่สิบสาม สี่ Shilka นั่นเองครับสำหรับชาว ThaiMyth ที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย แอดบอกได้เลยว่า ในยุคนั้นเจ้านี่คือฝันร้ายที่สุดของอากาศยานที่บินต่ำด้วยปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบสามมิลลิเมตร สี่ กระบอกที่ควบคุมด้วยเรดาร์ และมีอัตราการยิงเหมือนเลื่อยไฟฟ้า มันถูกส่งเข้ามาในลาวเพื่อจุดประสงค์เดียวคือ ล่าหน่วยกู้ภัยโดยเฉพาะ การที่หน่วยแซนดี้และจอลลี่กรีนบินเข้าไปก็เหมือนการบินเข้าปากสิงโตดีๆ นี่เองครับ และภาพที่น่าสิ้นหวังนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของสงครามอีกสมรภูมิหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้จัก สงครามลับในลาว
ตลอดช่วงสงครามเวียดนาม ในขณะที่คนทั้งโลกกำลังจับจ้องไปที่ไซ่ง่อนและฮานอย แผ่นดินลาวข้างบ้านเรากลับถูกถล่มด้วยระเบิดในปฏิบัติการลับ Operation Berlin Roll มากกว่าระเบิดที่ใช้ทั้งหมดในสงครามโลกครั้งที่สองเสียอีก มันคือการทำสงครามทางอากาศที่หนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ ฐานทัพในไทยอย่างอุดรธานีและนครพนม คือหัวใจของปฏิบัติการเหล่านี้ และแน่นอนมีทหารไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย พวกเขาไปในนามทหารเสือพราน หน่วยรบอาสาสมัครที่ไม่มีตัวตนอย่างเป็นทางการ เพื่อรักษาความลับและปฏิบัติภารกิจที่กองทัพปกติทำไม่ได้ เมื่อสงครามตามแบบแผนบนฟ้ามันใช้ไม่ได้ผล เมื่อวีรบุรุษที่เปิดเผยตัวตนต้องล่าถอย เมื่อความหวังตามตำราถูกบดขยี้ สงครามก็ต้องเปลี่ยนไปใช้กฎอีกข้อหนึ่ง กฎของเรา นักรบนิรนาม นี่คือเหตุผลที่ต้องมีพวกเขาครับชาว ThaiMyth ใน episode หน้า เราจะได้พบกับเหล่าทหารเสือพรานนิรนาม ที่ถูกส่งเข้าไปทำภารกิจที่โลกต้องไม่ลืม สตาร์ทีม และชายผู้ที่ต้องแบกรับภารกิจที่เป็นไปไม่ได้นี้ไว้บนบ่า ร้อยเอกอำนาจ เขาจะทำอย่างไร เมื่อต้องนำลูกทีมเพียงหยิบมือเข้าไปเผชิญหน้ากับพญาเหยี่ยวแห่งโซเวียตและกองทัพของเขาในสนามล่าของศัตรู โดยไม่มีการสนับสนุนใด ๆ ทั้งสิ้น แอดอยากจะทิ้งท้ายให้ชาว ThaiMyth ได้ขบคิดกันดู ถ้าคุณคือผู้บังคับบัญชาที่ต้องส่งคนเข้าไปในภารกิจที่แทบไม่มีโอกาสรอดแบบนี้ คุณจะรู้สึกอย่างไร ลองคอมเมนต์คุยกันดูนะครับ แล้วกดติดตามช่อง ThaiMyth ไว้ให้ดี เพราะสงครามที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น